เทคโนโลยีล่าสุดของเครื่อง Skin Dialysis จะช่วยให้ผิวคุณตึงกระชับ และดูอ่อนวัยลง ด้วยการผลักสเต็มเซลล์เข้าสู่ผิวอย่างล้ำลึกและมีประสิทธิภาพ สารDNA ที่สกัดจากไข่ปลาแซลมอน จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ผิวได้ดีที่สุด และมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีน ทั้งยังช่วยกักเก็บน้ำ และคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวได้มากถึง 135 เท่าอีกด้วย การทำ cell therapy ต้องอาศัยการเปิดรูขุมขน เพื่อผลักตัวยาเข้าไปสู่ผิวชั้นในอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนวัตกรรมล่าสุดของเราคือ Meso No Needle จะใช้หลักการเดียวกันกับการทำ Mesotherapy แต่ใช้รูปแบบหัวกลิ้ง แทนการใช้หัวเข็มแบบเดิม เพื่อให้การดูแลผิวคุณเป็นไปอย่างนุ่มนวลกว่า และยังมีเครื่องมือที่ช่วยยกกระชับแต่ละส่วนบนใบหน้า ซึ่งต้องการการดูแลที่แตกต่างกัน ทั้งตา แก้ม คาง จึงช่วยให้ใบหน้าของคุณเต่งตึงยกกระชับขึ้น พร้อมกับริ้วรอยที่ลดลง